จันทราสองหน้าแฟชั่น EVO สุดเท่มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหมดกันสักกี่หมื่นเพชรโอ้โหอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูในเกมเลยดีกว่า โอ้ย อ๋อของกาก Good morning teacher ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bps นะครับวันนี้เรามา สุ่มหัวจันทรากันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สุ่มก็คอมเมนต์กันไว้ว่าเสียกันไปกี่เพชรนะครับแล้วก็ ดูคลิปนี้กันตอนกี่โมงนะครับผมดูคลิปนี้กันตอนกี่โมง นั่นแหละนะครับใครที่คอมเมนต์แล้วกดไลค์แล้วเปิดกระดิ่งแล้วเดี๋ยวเราไป ดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผม อันเน่ อันเน่ มาแล้วครับแฟชั่นหินอีโว โอ้โหมาแฟชั่นหินอีโวครับจันทราสองหน้า เรามีดราก้อนบอลอยู่4ลูกนะครับผมเรามีลูกแก้วดราก้อนบอลอยู่4ลูกแต่ว่าตั๋วเราไม่มีเลยนะ <laughs> กับเพชรอีก 5,000 เพชรนะครับกับเพชรอีก 5,000 เพชรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเราจะได้ เสีย สักกี่เพชร มาแต่ก่อนอื่นมีอะไรให้เสียไหมเอ้ยมีนี้เสียอยู่นะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะสุ่มนะครับขออนุญาต แมวดีกว่า เรานี่แหละเราไม่ใช้สูตรเตี๋ยวของเราแล้วใช้ดีกว่าวะ เราจะใช้สูตรเตี๋ยวของเราเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คืออดัมนั่นเองมาเดี๋ยวเราไปสุ่มกิจกรรมกันเลยดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ไปด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อไปนะครับ270เพชรครั้งแรก จัดมา โอ้ยดูจะได้เลยก็เกินไปได้เลยอะ บอ โอ้โหครั้งแรกเกลือครั้งแรกเกลือเฮ้ยลืมเอาดวงไปทิ้งเลยโอ้น้องๆแย่เลยลืมเอาดวงไปทิ้ง ลืมเอาดวงไปทิ้ง บ๊อบ โอ้โหสภาพได้บัตรสั่งห้องมา <laughs> เพื่อ 5,000 เพชร ได้แล้ว1อันโอ้ยต้องอย่างนั้นดิ ได้แล้ว1ตัวใช่ไหมน้องๆนี่แล้ว250เพชรต่อไปครับ บับ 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 บับ270เพชรรอบที่2ไอซี เฮ้ยรอบไหนไม่รู้อะช่างแม่ง เบิบ เบิบ เบบ เฮ้อ ก่อนที่เราจะสุ่มกันครั้งต่อไปนะครับฝากติดตามแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผม stream ทุกวันเลยนะครับมากดไลค์กดติดตามกันได้นะครับแล้วก็ มาเล่นกิจกรรมกันได้นะครับสำหรับใครที่ว่างๆตอนสักเย็นๆ6 โมงเย็นอะไรเงี้ยก็ มาเล่นกิจกรรมกันได้นะครับผม6 โมงเย็นเป็นต้นไปฝากติดตามเพจด้วยนะจ๊ะลิงก์อยู่ด้านล่างไปกดติดตามกันเลยมาสุ่มต่อ270เพชรรอบต่อไปนะครับผมตอนนี้เราเหลือ 3,600 เพชรละได้บัตรสร้างห้องมาเยอะจังโอ้ยเดี๋ยวก็ดีแล้ว <laughs> ได้บัตรสร้างห้องก็ดีแล้ว <laughs> ถ้าสร้างห้องก็ดีแล้วไปต่อรัวๆได้โอ้โหอาหารหมา โอ้โห โอ้โหลูกแก้วสองลูก ให้ตายเถอะ ผมขออนุญาตเอาดวงไปทิ้ง สักหนึ่งรอบ นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมคำนวณก่อน โอเคไม่คำนวณอะไรทั้งนั้นนะกดอย่างเดียว โอ้โหไปเลย เกินไป ไม่ดู ไม่ดูแล้ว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  แอคสักหน่อยละกัน <laughs> ไม่เกี่ยวเลยเฮ้ย ไป <coughs> โอ้โหแม่งเหมือนเดิมอีกแล้ว โอ้ โอ้ กูขออีกสองใบ <laughs> ไม่ได้เฮียอ้วก ได้แล้ว โอ้ยได้กี่ใบ ได้ใบเดียว เพชรเหลือ600มา โอ้เหมือนเดิมเลย อุ้ยได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วน้องๆได้แล้ว เรียบร้อย มันต้องอย่างนี้ โอ้โหได้แบบพอดีเป๊ะๆเลยอะได้แบบพอดีเป๊ะๆเลยครับเรามาดูกันนะครับว่า มันจะใช้อะไรบ้างนะครับสำหรับหัวขาวอันนี้นะครับหัวแมงสาบหัวงอนไก่นี้ ใช้3บูปินนะครับแล้วก็7ดราก้อนบอลนะครับ7ลูกแก้วมังกรลูกแก้วดราก้อนบอล ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับเป็นขั้นสุดท้าย ลองมาเป็นสีฟ้านะครับหัวสีฟ้าใช้2บูปินแล้วก็5เม็ดดราก้อนบอล นะครับของผู้หญิงไม่สวยเลยแล้วของผู้ชายสุดท้ายก็คือ1บูปินแล้วก็3ลูกแก้วดราก้อนบอล นะครับตามนี้ แน่นอนเราแลกอันนี้อยู่แล้วนะครับผมเราแลกอันนี้อยู่แล้ว กดแลกไปสิ บอ นี่ไงได้มาแล้วแล้วกดเปิดไปเลยครับน้องติ้งดอง เราใส่แค่หัวครับ <laughs> อดัมใส่หัวอย่างเท่ <laughs> เจดโดโค ตรเท่โค
Get too close, and you might get burned.
ตรตึงนะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยว่าเสียกันไปเท่าไหร่นะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยว่าเสียกันไปเท่าไหร่ สำหรับเรานะครับเราเสียไปประมาณ 4,700 หรือว่า 4,800 5,000 เพชรนั่นแหละเกือบหมด บอกเลยตอนแรกเรามี5อะไร 5,200 มาโอ้โห จะอ้วกนะครับผมก็พอดี
Get too close, and you might get burned.
เลย นั่นแหละแอคหน่อยเลยนี่โอ้โหมีทั้งหมวกองหมวกเอฟอะไรเงี้ยน้องๆ
Get too close, and you might get burned.
แม่ง โค ตร คิดว่าจะไม่ได้อะไรนะครับก็นั่นแหละคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับเสียกันไปคนละเท่าไหร่คอมเมนต์กันไปด้วยนะครับเสียกันไปคนละเท่าไหร่แล้วก็ดูคลิปนี้กันตอนกี่โมงนะครับใครที่สุ่มวันนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับกิจกรรมมันมากี่วันเนี่ย เดี๋ยวเราดูก่อน กิจกรรมมา8วันนะครับยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับสู้ๆนะครับทุกคน สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดี
Get too close, and you might get burned.
สวัสดีครับผม